สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอยเฉพาะกิจครับประจำวันศุกร์ที่9เดือน9 โชคๆกันมาครับลำๆเรื่อยๆกันจะพูดทุกคนแม่ย่าพารวยครับ เลขเด็ดๆแม่ย่า
ว่า1 6
เพื่อไหร่ก็ติดตามครับแม่ย่าพารวยฮานอยเฉพาะกิจ
เลขวิ่งพวกเขาได้มาวิ่งนะวันที่6เนาะเอา วิ่ง
หาโตกันครับเด้อมี0 9 5 6 7 6ครับ
เนี่ย ไม่ลืมลงยังเนาะ
มี1 9 1 7ครับหาโตครับ นั่ง16บ่วิ่งโหลดครับ16กดไลค์กดติดตามครับแม่ย่าพารวยจบมันลำๆเรื่อยๆจะพูดทุกคนครับสวัสดีครับ